สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน คุณครูชื่อคุณครูศิรินันท์ นิยันตัง ครูสาวนะคะ ประจำห้องอัจฉริยะค่ะ โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมาค่ะ สัปดาห์ที่ 29 หน่วยการเรียนรู้เรื่อง โลกสวยด้วยมือเรา วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองทางธรรมชาติ ที่ไม่มีใครสร้างขึ้น และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เด็กๆไปเรียนรู้กันเลยค่ะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองโดยไม่มีใครสร้างขึ้น อย่างเช่น ป่าไม้ภูเขานะคะ แม่น้ำลำธารทะเล ดินนะคะ หินกรวดทรายรวมไปถึงสัตว์ป่านะคะ ซึ่งเราสามารถพบเห็นได้ทั่วไปค่ะสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น แบ่งออกได้เป็น2ประเภทนะคะ 1. สิ่งแวดล้อมทางวัตถุค่ะ 2. สิ่งแวดล้อมทางสังคม สิ่งแวดล้อมทางวัตถุนะคะ อย่างเช่นถนนค่ะเด็กๆ แล้วก็รถนะคะ บ้านนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะสิ่งแวดล้อมทางสังคมนะคะ อย่างเช่น ศาสนา การศึกษา อาชีพ กฎหมายนะคะ รวมถึงขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ ระเบียบข้อบังคับด้วยค่ะ การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเราจะทำให้โลกเราน่าอยู่ได้อย่างไรคะ เราต้องช่วยกันปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ตัดไม้ทำลายป่า ไม่เผาป่าไม้นะคะเด็กๆ แล้วก็ไม่ฆ่าสัตว์ด้วยค่ะเด็กๆ เราก็ต้องรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยในสิ่งที่เราสร้างมา อย่างเช่นใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกใช่ไหมคะ และขยะที่มนุษย์สร้างมา เวลานำไปทิ้งถังขยะก็ต้องแยกขยะให้ถูกถังนะคะเด็กๆ ไม่ทิ้งลงพื้นให้สกปรกเลอะเทอะนะคะ ขยะบางชนิดนะคะที่เกิดจากฝีมือมนุษย์ อย่างเช่นขวดพลาสติกนะคะ เราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ โดยนำมาประดิษฐ์เป็นกระถางดอกไม้ หรือว่านำมาประดิษฐ์เป็นกระปุกออมสินได้ด้วยนะคะ และเศษอาหารต่างๆนะคะ ที่เกิดจากฝีมือมนุษย์ เราก็สามารถนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักเพื่อใส่ต้นไม้นะคะ ต่อยอดให้กับสิ่งแวดล้อมเราได้ค่ะเด็กๆทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตนะคะ ทั้งหมดนี้เด็กๆสามารถนำกลับไปปรับใช้ในการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้นะคะ เพื่อให้โลกของเราน่าอยู่ค่ะ เป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมของเราด้วยนะคะเด็กๆ ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมนะคะ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ทุกชนิดนะคะ สิ่งแวดล้อมยังทำให้สภาพแวดล้อมเกิดความสวยงามนะคะ เมื่อสภาพแวดล้อมดี สุขภาพทางกายและจิตก็ดีไปด้วยค่ะเด็กๆ ความแตกต่างของสิ่งแวดล้อมนะคะ ล้อมที่มีชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีชีวิตนะคะเด็กๆ สิ่งมีชีวิตนะคะ ก็จะหายใจได้ รับประทานอาหารเองได้นะคะ แล้วก็เคลื่อนที่ได้ ขับถ่ายเองได้ แล้วก็มีการเจริญเติบโตเองได้ค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตนะคะ หายใจเองไม่ได้ รับประทานอาหารเองไม่ได้นะคะ เคลื่อนที่ไม่ได้ ขับถ่ายไม่ได้ และไม่มีการเจริญเติบโตด้วยตนเองค่ะ โทษของสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็จะทำให้เกิดน้ำท่วมนะคะ แล้วก็จะทำให้เกิดความร้อน โลกร้อน พื้นที่แห้งแล้งนะคะ เด็กๆ โทษจากสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ อย่างเช่นการทิ้งขยะ การปล่อยน้ำเน่าเสียลงแม่น้ำลำคลองนะคะ ก็การปล่อยควันพิษจากท่อไอเสียของรถนะคะ ก็จะทำให้อากาศเป็นพิษได้ค่ะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับโลกสวยด้วยมือเราไปแล้ว คุณครูขอให้เด็กๆช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาทำกิจกรรมห้องสมุดกันค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูสาวจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมห้องสมุดนะคะ คือการขูดสีนะคะ โดยใช้ใบไม้นะคะอุปกรณ์ของครูก็จะมีสีเทียนนะคะ แล้วก็ใบไม้ที่คุณครูไปเก็บมานะคะ มากันเลยค่ะ
เด็กเลือกใบไม้ที่เด็กๆหยิบมานะคะ โดยใช้ด้านหลังของใบไม้นะคะ วางลงไปนะคะ เสร็จแล้ววางใบงานทาบลงไปนะคะ ใช้มือกดลงไปแล้วนำสีเทียนนะคะ มาขูดสีนะคะ ตามใบไม้นะคะของเรานะคะ เพื่อให้เกิดลวดลายนะคะ ตามใบไม้นะคะ ว้าว สวยงามมากเลย เด็กๆเห็นไหมคะ คุณครูกำลังเริ่มขูดสีนะคะอ้าว เอาให้สวยงามเลยคุณครูได้มาแล้วหนึ่งใบนะคะ เสร็จแล้วหนึ่งใบ คุณครูจะเริ่มใบที่สองนะคะ ก็หยิบใบงานมาวางทาบใหม่นะคะ เอานิ้วกดลงนะคะ แล้วเอาสีขูดตามแนวของใบไม้เลยค่ะ ว้าว เด็กๆจะเห็นเส้นของใบไม้ใช่ไหมคะ สวยงามมากเลยนะคะ ฝึกให้เด็กๆมีจินตนาการในการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ ฝึกกล้ามเนื้อมือมัดเล็กมัดใหญ่และมีสมาธิในการทำงานนะคะ รู้จักสร้างสรรค์ชิ้นงานของตนเองนะคะ การที่เด็กๆได้ลงมือทำแล้ว เด็กๆจะรู้สึกภาคภูมิใจในผลงานของตนเองนะคะ เด็กๆคะครูสาวทำเสร็จแล้วนะคะครูสาวจะต่อเติมเป็นรูปต้นไม้นะคะ เอาให้สวยๆเลยนะคะ เด็กๆทำให้สวยกว่าคุณครูก็ได้นะคะ เสร็จแล้วว้าว สวยไหมคะเด็กๆเด็กก็จะได้ผลงานที่สร้างสรรค์จากใบไม้ออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ เด็กๆว้าวครูสาวต่อเติมเป็นรูป ดอกไม้ได้ด้วยนะคะ
เด็กๆคะเด็กๆอัดคลิปนะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปมาให้เพื่อนๆ และครูสาวชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอให้เด็กๆ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย